หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ใช่เป็น Official
คือและอย่างหนึ่งตมาไม่ได้มีเวลาไปนั่งตอบใครตลอด
อะไร
เพราะว่าแค่นี้เวลาตัวเองก็จะไม่ค่อยมีละ
ครับ
นั่นน่ะสิถึง
นั่นสิครับด้วย
จริงๆหรือว่าในการสนทนาธรรมแบบนี้อาจจะเห็นชัดเจนมากกว่า
เพราะว่า
ใช่ใช่ไอ้อย่างนี้มากกว่าเพราะอะไรเพราะมันตัวต่อตัว
จริงจริงจริง
ไอ้ตรงนั้นน่ะมันมองได้เห็นแต่ภาพนอกจากคนเคยปฏิบัติมา
ครับผม
นั่นแหละพอจะนึกถึงได้อยู่ แต่ว่าก็น้อยที่จะถามอย่างเงี้ย น้อย แต่ว่าจริงๆนั้นเนี่ยมันต้องลงสนามถึงจะถามดี นอกจากว่าสงสัยข้อประยัดเอ้ยมันตรงกับปฏิบัติ
อืม
อันนี้บ้านอยู่ที่ไหนเนี่ย
ตรงไหนก็ว่ากันไป
กรุงเทพครับ แต่อันนี้ผมก็ไปได้
อ๋อนั่นแหละ
ไปได้ปริยัติที่แบบเชื่อมโยงปฏิบัติ
ขับรถมาสองชั่วโมง
อืม
มาโดยบังเอิญนะครับ ตรงที่อิริยาบถกับสัมปชัญญะแบบ
อืม อืม
โอ้โห ตรงนั้น อื้อหือ พิสดารมากเลยอะ
โอ้ยทำสัญญาปรับไม่ง่ายนะบอกให้ไม่ง่าย
อิริยาบถบัพพะ
สัมปชัญญะบับนี่ก็คืออิริยาบถย่อยหรือเปล่าครับ
เนี่ยบทย่อยมันไม่ใช่สติเฉยๆนะจับก็รู้เคี้ยวก็รู้ดื่มก็รู้ไม่ใช่แค่นี้นะ
จะ
มันมี
ลึกซึ้งไปมากกว่านี้
มันมีมันมีความรู้เลยว่าทำเพราะ
อืม
ในขณะที่จับแล้วรู้เลยปัญญาเกิดเลย ไม่ใช่สติสติสติเฉยๆนะ
อืม
ไม่ใช่สติบัพพะนะ
โอ้โหบทย่อยยากครับผม ครับผม
ไม่ใช่สติบัพพะนะสัมปชัญญะบัพพะ
อืม
เป็นความรู้เลยในเวลาที่ทำอะ
ครับ
แต่มันเนื่องจากสติ
ต้อง
เนื่องจากโยนิโสมาก่อนเนี่ยเราต้องหัดพวกนี้ก่อนมันต้องมาจากสำรวมก่อน ต้องมาจากฝึกสติก่อนแบบไม่ต้องทำด้วยไม่ต้องประคองด้วย ไม่ต้องมีไว้ก่อนด้วยมันเนี่ยไหมลำดับก็มันกว่าจะบริสุทธิ์กว่าจะดูเป็นกว่าจะรู้ได้โดยที่ไม่ต้องทำเงี้ย มันต้องใช้โอกาสใช้เวลาใช้การศึกษาใช้การอยู่เยอะ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นบริบทพวกนี้ต้องต้อง ต้องไงต้องเป็นแฟนพันธุ์แท้เอาพูดง่ายๆนะ
ถาม ถามเลยไปอีกนิดนะครับ
อ่ะก็ปิด
ผม ผมอย่างนี้ไหมฮะ ขอโทษนะขอโอกาส
ค่ะ
คือ คือ แล้วการปฏิบัติอิริยาบถย่อยให้ได้ ให้ ให้ ให้ได้ผล ผมใช้คำว่าอะไรดี
เอาละ พวกพวกนักเรียนอยากสอบได้
เอาเอาเอาใหญ่ก่อน เอาใหญ่เอาใหญ่ก่อน
พวกนักเรียนอยากสอบได้ไม่อยากทำข้อสอบนะ
อ่า คำถามคำถามผมตรงเนี้ย
เอาใหญ่ก่อนไหม
ผมวันเนี้ย วันเนี้ยผม เมื่อวาน เมื่อวานน่าจะเป็นประมาณ เมื่อวานน่าจะเป็นช่วงเย็นถึงวันนี้ครึ่งวันเนี่ย ผม ผมจะไปดูอิริยาบถย่อยเยอะ
อืม
แต่ผลที่ได้กลับกลายเป็นว่าผมมีความรู้สึกว่าจับสังเกตตัวเองได้ว่าผมหลุดอิริยาบถใหญ่ เลยกำลังจะถามพระอาจารย์ว่าจริงแล้วคือการที่จะทำให้อิริยาบถย่อยมันเป็นสติปัญญาอัตโนมัติเนี่ย
ใช่
เราต้องชำนาญในอิริยาบถใหญ่ก่อนใช่ไหม เหมือน
แล้วแต่ บางคนสะดวกย่อยแล้วจึงมารู้ใหญ่
อืม
บางคนสะดวกใหญ่แล้วจึงมารู้ย่อย ไม่แน่ บางคนอย่างนี้ บางคนนั่งอยู่
ครับ
นั่งบางทีก็เฉย
ครับ
บางทีก็จับ
อ่า
อ่ะ อีกคนนึงพออย่าบทย่อย ดูนิดนึงหน่อยนึงนิดนึงหนึ่งหน่อยนึง อ่ะแต่บางคนไปจับอิริยาบถย่อยๆได้พออิริยาบถใหญ่ลอย
อืม
อ่ะบางทีก็ต้องบอกว่าอ้าว
อ่า
สังเกตอิริยาบถย่อยรู้สึกยังไง อ๋อรู้สึกอย่างนี้อิริยาบถใหญ่รู้ได้ไหมไม่ได้ใจเดียวกัน
อื
พอเข้าใจเดียวกันได้อ๋อนั่งก็คือไม่ต้องเพ่ง เหมือนใช้ยาบทย่อยๆธรรมดาแล้วก็รู้ไปธรรมดามันก็จะหลุดบ้างไม่รู้บ้างคือยาบทย่อยๆเหมือนไม่ได้ตั้งใจรู้
ฮะ
แต่มันรู้ได้แต่ยาบทใหญ่กลับไปดู
ฮะ
อย่างเงี้ยเขาก็เลยอ๋อจริงๆมันธรรมดาเหมือนกันใช้ยาบทย่อยๆ
อ๋อ
ใจ
กลับไปดูนี่ไม่ถูกใช่ไหมฮะ
ใช้ยาบทย่อยใจยังไงยาบทใหญ่ก็ใจอย่างนั้น
โอ้
ยาบทย่อยๆเราไม่ได้ตั้งใจทีเดียวนะมันก็รู้เผลอๆตามๆไปแต่มันรู้เดี๋ยวเดียว
ครับ ครับครับ ครับ
นั่นแหละยาบทใหญ่มันทำไมไม่เดี๋ยวเดียวแบบนั้นล่ะ
อ๋อ อืมจ้อง
นั่นแหละ
เออ
มันก็ต้องกลับไปอยู่ในโหมดอ้าวยาบทย่อยยาบทใหญ่เท่ากันบางทีตมาถามนะ
นั่น
ระหว่างยาบทย่อย
ครับครับ
ยาบทใหญ่อย่างไหนสะดวก
ครับ
โอ้
ถามเนี่ยรู้เลยว่าถ้าเขาตอบยังไงเราจะรู้เลยว่าเขาจะไปยังไง <laughs> พูดง่ายๆเราถามปุ๊บพอเขาตอบมาปุ๊บเรารู้เลยใจเขาจะน้อมไปแบบไหน แล้วเราจะให้ยายังไงจะวิธียังไงก็ต้องเป็นอย่างนี้
เฮ้ยผมผม
แต่ถ้าตอบมาตามทฤษฎีนะมันจะไปอีกแบบนึงเลย
อืม มันตอบไม่มัน
มันจะลงลงล็อกไม่ได้จะลงไม่ได้
แต่แต่ถ้าคนที่ไปเจอแรกๆแค่วันสองวันเนี่ยมันยังตอบไม่ได้ครับว่าอันไหนสะดวก
ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรไงอย่างน้อยก็ต้อง
แต่ไปเข้าไปเห็น
ที่เราพูดเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย
ฮะ ครับ
เราพูดจากเขาที่เขาอยู่มาเป็นระยะหนึ่งแล้วเราถึงได้พูดได้
อืม
อืม
โอ้
แต่ไม่ใช่อยู่ๆไปถามทุกคนที่มาใหม่อย่าปนจ้อย ไหนสะดวกยังบอกไม่ได้หรอก ยังสำรวมยังไม่ได้เลย
อืม
เออมันก็ต้องหัดสำรวมก่อนยังทำนู่นทำนี่อยู่เลยอย่างเงี้ยจะให้รู้ได้ไงใหญ่กับย่อย <laughs> เออมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆบรรจุคำถามแบบเนี้ยมันต้องเป็นคำถามเฉพาะหน้า
ครับ
ไม่ใช่แต่มาเออเดี๋ยวจะถามอะไรวันนี้ไม่ใช่นะ
อ่ามันมันใช่ใช่ฮะฮะ
ไม่มี มันอยู่ที่คนนั้นเป็นยังไงคนนี้เป็นยังไงมามานั่งก็ไม่ได้เตรียมนะว่าจะคุยอะไรเนี่ย
คนถามเนี่ยมันใช่
<laughs> มันอยู่เฉพาะหน้าตรงนั้นแหละ เฉพาะหน้าตรงนั้นแหละ
อืมมันไปจับสังเกตได้เอง
ใช่ใช่ใช่แต่เราต้องมีประสบการณ์มาแล้วแล้วเรา
หมดแล้ว
หมดแล้ว
จะไปบอกเขายังไงถามกันยังไง
เหรอฮะ
อืม
เรื่องจากว่าพระอาจารย์ยังอยู่อ๋อพระอาจารย์
จะจะขอถามอีกประเด็นหนึ่งว่า
อ่าถามมา
ไม่ขอ
สำรวมเนี่ยต้องสร้างขึ้นไหมหรือมันขึ้นเองโดย
สำรวมต้องหัด
ต้องหัด
หัดตรงแค่ไม่ใช่สำรวมประคอง สำรวมที่หัดก็คือไม่หางานไม่ทำสิ่งที่ไม่จำเป็น เมื่อความจำเป็นเกิดก็ใส่ใจความจำเป็นนั้น แล้วเวลาทำอะไรก็แค่มีสติสำรวมไป
ไม่หางาน
แต่ไม่ใช่ไปประคองเดินประคองนั่งประคองทำอะไรอย่างนี้
อ่ะ
เราประคอง
ไม่หางานเพิ่ม
ไม่หางานทำ
ไม่หางานทำ
แล้วก็ไม่ใช่นึกจะเดินก็เดินนึกจะทำอะไรก็ทำ
อยากจะกวาดขยะ
ไม่นึก
อ่า เพราะทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่เหตุ
ฮะ
อ๋ออยู่ที่เหตุ
ถ้าไม่เห็นเหตุ ก็เพราะใจไม่ได้ไปอื่น
ใจไปที่อื่น
อ่าลอยไปอื่น
ไม่เห็นเหตุ
อ่าเมื่อใจไปอื่นปุ๊บเมื่อรู้ขึ้นมาก็กลับมารู้ใหม่ คือฐานเนี่ยคืออยู่กับเนื้อกับตัวพูดง่ายๆนะหัดใจที่ไปอื่นให้มารู้เนื้อรู้ตัว แต่ไม่ใช่บังคับ
อ่าครับ
ไม่ใช่ประคอง
อ๋อ
ไม่ใช่จ้องไม่ใช่เพ่ง
ถ้าถ้าถ้าเขาไปก็ไปให้
โยมก็รู้ใหม่
รู้ใหม่
ตอนที่รู้ว่ารู้ว่าไปเนี่ยเขาไม่ไปแล้ว แต่จะรู้อะไรโยมก็กลับมารู้ในรู้เนื้อรู้ตัว
โอเค
ไม่ใช่รู้สึกตัว
รู้เนื้อรู้ตัว
เอารู้เนื้อรู้ตัว
ใจเย็น
เดี๋ยวนะรู้เนื้อรู้ตัวรู้สึกตัว
ก่อน
ใจ
รู้สึกตัวก็นึกเหมือน
นั่นไง
เหมือนนึกได้
มันนึกได้มัน
ช่วงจังหวะ
อ่าฮะอ่า
คิดได้เออ
รู้เนื้อรู้ตัว
นึกได้แล้วกลับมารู้เนื้อรู้ตัวคือรู้รูปนั่งรูปนอนรูปยืนรูปเดินแค่อย่างนี้
อ่าฮะแล้วแล้ว
แต่บางคนรู้ตัวอ๋อนึกฟุ้งไปแล้ว
อืม
รู้ตัวฟุ้งไปแล้ว
อ่ะฟุ้งต่อ
ผมเลยรู้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ว่า ไหนๆก็ไหนไหน
ยังมันอยู่ยังมันอยู่คิดต่อ
รู้รู้เนื้อรู้ตัว
ไหนไหนๆก็
คิด
กับ
ไหนไหน
ให้จบ
รู้สึกตัวไม่เหมือนกัน
รู้เนื้อรู้ตัวรู้ตัว
จริงๆเนี่ยถ้าเข้าใจนะแต่มายังไม่พูดเยอะไง
อืม
ให้แยกก่อนระหว่างรู้ตัว ก็คือนึกได้ แต่มีรู้ตัวอีกแบบคือรู้ตัวแล้วรู้เป็นรูปเป็นนามมันดีแบบหนึ่งแต่ยังมายังไม่ลงตรงนี้
โอ้ไม่น่าผมว่าผมฟังอยู่หลายวันแล้วสำรวมสำรวม
จะยังไม่ลงตรงนี้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรายังไม่ใช่จะมาคุยกันตอนนี้
อ๋อ
อืม
เออ
โอเค
เบื้องต้นเนี่ยคุณต้องสำรวมเป็น สำรวมเป็นคือไม่ใช่ประคองไม่ใช่บังคับแค่รู้สึกได้ไปแล้วรู้ใหม่ไปรู้ใหม่แค่นี้
โอ้นี่ลึกเข้าไปอีกแล้วเนี่ย
ผมว่ารูปผมว่ารูปนามไม่ต้องไป
<laughs> เยอะ นี่อาจารย์ยังไม่เฉลยนะ
ผมว่ารูปนาม
ตอนนี้ยังไม่ต้องไปสนใจอะไรมาก
ถ้าถ้าศึกษามาดีนะ
เอาเอาตรงแรก
เอาอย่างเงี้ย
ปัจจุบัน
ที่จดจดไว้จำไว้เนี่ยพอแล้ว
เดี๋ยวมันจะมาเอง เอาให้ได้
ใช่
เอาแค่ตรงปัจจุบันนะ
ผมว่าผมว่าศึกษาให้ดีตรงนี้แหละเดี๋ยวรูปนามมันจะมาให้เห็นเอง
เอา ใช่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 
เหมือนที่ผมแวบแรกเขาว่า
โยมอย่าเข้าไปยุ่งแค่รู้ตามที่เป็น
อ่าอย่าไปยุ่งกับเขา อ๋อครับครับ
ไม่ต้องไปบังคับ
อือหือพลิกนิดเดียวอ่ะ
อ่าไม่ต้องบังคับ
เออ ไปรู้ปัจจุบันเนี่ย
แค่รู้ตามที่เป็น
มันอยากจะเห็นไงมันก็เลย
ตาม
เนี่ยแหละตัวนี้แหละเริ่มทำให้ไม่รู้เรื่อง
ไปมุ่งผล มุ่งผลไม่เจอ
มีแว่นอยากจะดูก็ไปเช็ดมัน
อ่า
อ่า
เริ่มสกปรก
ยิ่งเละมั่วเลย
โยมกำลังจะเช็ดแว่นเพื่อจะดูนั่นน่ะ
อ่าครับครับเข้าใจ
แต่เล่นเงิน
อืม
เลยฮะ
เขา
สกปรก
เข้าใจครับ
ถึงถามคำถามแรก
ทุกครั้ง
อืม
ตอนแรกเขาถามว่ามีอะไรเร็วไหม
ใช่
เออ speed โอ้โห
speed speed
ให้รู้เลยว่าถ้าอยากจะรู้อะไรนะเริ่มจะเช็ดแว่นเพื่อจะดูแล้ว
ใช่
มือก็เปื้อน
speed คือไปเรื่อยๆนี่เองอะ
น้ำมัน
speed ที่ดีที่สุดคือทำไปเรื่อยๆนี่แหละ
ไม่มีทางหรอก ไม่มีทางหรอก
ทำไปเรื่อยๆ
อย่าหยุด
นี่ก็เหมือนกันเพราะว่าอาจารย์แนะปั๊บฝันว่าพระอาจารย์มาถามว่าเร็วขึ้นไหม
ไปตามจังหวะ
อยาก
โอ้โหฝันเลยเหรอ
อยากเร็วเหมือนกัน
มาวันแรกก็นั่งตรงนี้แหละ
ไปเข้าฝันกันเลยบอกเลย
แล้วกลางคืนเนี่ย พระอาจารย์น่าจะบริกรรมอะไรสักอย่าง
อ่า
ไม่
ไปเข้า
ไม่มี
เร็ว
ฝัน
เลย
อาจารย์ไหน
ผมอะ
อุ้ยเขาไม่รักเธอมากขนาดนั้นหรอก
ฮะ
ไม่ใช่หรอกไม่เคยไปเข้าฝันใคร
ไม่
ไม่มีไม่มีอิทธิลงอิทธิฤทธิ์อะไรหรอก
<laughs> พูดเล่น
เรามาบอก
ก็
จะแน่ขนาด
แหม
พระอาจารย์มาเข้าฝันเนี่ย
จิต
ไม่มีหรอกไม่มีหรอก
จะแน่ขนาดจะ
เขาเรียกเขาเรียกว่าจิตนิวรณ์ป่ะครับ
เทพสังหรณ์ก็มีนะฝันเนี่ย
เอออะไรอย่างเงี้ย
จิตอาวรณ์จิตอาวรณ์
จิตอวรจิตอวร
โอ้ครับ
ด้วยความแบบอยากเร็วไง
อื
ฝันว่าอาจารย์มาถามว่าเร็วขึ้นไหม
ม อืม
แสดงว่าใจน้อมไปอยู่ไง
ใจน้อมไป
ต้องการเร็วต้องการรู้
แต่แต่สิ่งที่เรียนรู้มาสองสามวันที่ได้เข้าเนี่ยค่ะรู้เลยว่าตัวเองอะฟุ้งแบบเยอะมาก
อืม
ให้เข้าใจเลยว่าเขาจะเป็นอย่างนี้ก่อน
อืม
แต่ขอให้โยมยอมรับเขาเป็นว่านี่เขาเป็นหน้าที่อย่างนี้แหละเพราะเขาชำนาญ
เราชำนาญกว่าเรา
สติยังไม่คุ้นเคยสำรวมยังไม่มีเขาก็ต้องเป็นธรรมดา เขาเป็นเพื่อนเรามานานแล้ว
แต่เราไม่เคยรู้เขาเลย
อ่าเนี่ยแหละแต่ความจริงเราได้รู้อย่างเงี้ยว่า
โอ้
อยู่ข้างนอกเราไม่เคยรู้พยายามพูดอยู่เสมอแล้วเราทำไมถึงรู้ว่าเขาฟุ้ง
อืม
นี่แหละเพราะเราได้วิเวก ได้จากการสังเกตได้จากการฟังอันเนี้ยที่เรียกว่ารู้ว่าไม่รู้ เนี่ยคือเป็นการเริ่มต้นรู้ นั่นแหละและอะไรที่ชวนรู้ก็กลับไปรู้ตรงนั้นแค่นั้นเองเดี๋ยวต่อไปพอเขาฟุ้งปุ๊บมันนึกได้คือก็รู้รูปนั่งเลยไม่ต้องเอะอะเอะอะอะไรนักหนา <laughs> ไอ้นู่นไอ้นี่ไม่ต้อง
เขาบอกว่ามีคนเขาบอกว่าคนแบบพวกเราอ่ะมารไม่สนหรอก
<laughs>
มา
<laughs> มารไม่ต้องผจญหรอก
นี่มารเหมือนกันกิเลสมาร
กิเลสมา
กิเลสกิเลสยังมีอยู่
<laughs> กิเลสมารไม่ใช่ไม่ไม่ใช่พญามาร
กิเลสเยอะ
ยัง
กิเลสมาร
มารไม่สนหรอก มารมารไปยุ่งคนอื่นดีกว่า
ของเรานี่มารเยอะ
งานเยอะถึงมาถึงต้องมา
อืม แค่กิเลสมารขันธมารก็แย่แล้ว มัจจุมารอีกโอ้ยเยอะแยะ
แต่บางที
อ่ะประมาณ
บางทีเราอยู่ข้างนอกอะค่ะ
อืม
แม้กระทั่งเรานั่งไปสามชั่วโมงอะบางทีเรายังไม่รู้เลยทั้งๆที่จิตเราฟุ้งไปข้างนอกไปเยอะมากแล้วไปใส่ใจแต่ข้างนอกทั้งๆที่ทุกข์อะอยู่ที่ตัวเองทั้งนั้นเลย
คืนก่อน อืมใช่ใช่ ใช่
สามชั่วโมงไปแล้ว
ทำไมถึงรู้เนี่ยเพราะฟังนี่แหละส่วนหนึ่งเหลืออย่างเดียวคือประสบการณ์
ค่ะใช่ค่ะ ประสบการณ์
อ่าเหลืออย่างเดียววิเวกที่จะมีประสบการณ์ที่จะได้จากการที่เราฟังนี่แหละ
ค่ะ
โยมไม่ต้องไปเริ่มเพิ่มอะไร
ค่ะ
สิ่งที่โยมฟังนี่แหละเอาเฉพาะหน้าไปสำรวมไปนึกได้รู้นึกได้รู้พอไม่ต้องคอยรู้ <laughs>
รู้ตาม
อ่ารู้ตามที่เป็น ไม่ใช่ตามสะกดรู้
ที่เป็นแล้วเป็นตอนที่เป็น
อ่านั่นแหละ ระลึกได้คือมันจะเป็นธรรมชาติกว่านะกว่าที่เราจะพยายามทำไงถึงจะรู้พยายามทำไงจะรู้ แต่ใหม่ๆมันจะมีอย่างเงี้ย
แต่ใจมันโน้มเอียงแบบนั้น
ไม่เป็นไรเลย ทุกคนมันมีกิเลสหมดแหละ
ครับ
แต่ขอความเข้าใจให้ได้ ทำความเข้าใจให้เป็น
ค่ะ
ทำขึ้นพยายามยังไงก็ตามมันก็จะรู้แบบนั้นแต่มันเป็นของปลอม
ค่ะ
อืม
มันเป็นประดิษฐ์ขึ้น ดอกไม้ประดิษฐ์บอกแล้วไม่มีทางเห็นสัจจะได้
อืม
ฉันใด ดอกไม้ธรรมชาติที่มีอยู่ไปดูตามที่มันเป็นเนี่ยมันบานตรงไหนมันยืนตรงไหนมันนั่งตรงไหน มันเจ็บตรงไหนมันคันตรงไหน ก็เอาสติไปตอมตรงนั้นไปรู้ตรงนั้น
อืม
เหมือนเหมือนดอกไม้ใช่ไหม
ค่ะ
มีแมลงไปตอม ขอให้ตอมนะอย่าวน
อืม
วนก็คือคิดนึก
คิดนึกวน
ปรุงแต่งโน่นนี่นั่น <laughs> อ่าไม่เป็นไร
เห็นภาพแล้ว ตานี่
ค่ะ
อ่ะผมพอสมควรแก่เวลาอาตมาก็ขออนุโมทนานะโยมก็เอาสัพพะกรรมฐานไปใช้ก่อน
ค่ะ
บ่มเพาะอบรมก่อนเหมือนเราต้องวอร์มก่อนนะ โยมจะเอาลงสนามแบบเนี้ย โยมต้องวอร์มให้ร่างกายมันคุ้นเคยด้วยเมตตาบ้างด้วยมรณสติบ้างด้วยสุภาสัญญาบ้าง หรือด้วยพุทธานุสติบ้างหรือก็รูปนอนเวลาที่ก่อนจะหลับ รูปนอนเวลาก่อนที่จะลุกไป แล้วก็ใส่ใจทุก
ไอ้เรื่อง
อ่าอย่างเงี้ย
ของงานงานหนูอะจะเกี่ยวกับเรื่องของการเมตตา
อืม
เยอะมากเลย
นั่นแหละเอาไปใช้เถอะแล้วโยมจะใจเราจะเป็นสุขได้เราไม่ต้องให้คนอื่นเขาอย่างนั้นอย่างนี้หรอกเราต้องมาปรับใจตัวเอง
นี่แหละค่ะเพราะว่าหนูหนูที่จะเจอปัญหานี้เยอะเพราะงานที่หนูทำคือเอาปัญหาไปให้คนอื่น
อืมใช่ ใช่ ใช่ใช่
แล้วเราต้องรับปัญหาข
อืมนั่นแหละ
ก็เลยเหนื่อย
งานสิ่งแวดล้อมใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่า
สุดท้ายเราต้องกลับมารักษาใจด้วยการทำความดี โดยอาศัยคนอื่นเป็นช่องทางก็คือเห็นเขา
มีเมตตา
มีเมตตาต่อเขา ปรารถนาดีต่อเขา พูดอย่าให้บัวช้ำน้ำขุ่น
หนูก็ตลอดชีวิตหนูพยายามทำอย่างนี้ตลอดเลย
<laughs> แต่มันมีจุดอยู่ไง
ค่ะ
เราต้องสำคัญคือเราไปมองข้อเสียเขาให้ความรู้สึกนี้มันเลยไม่ขึ้น อ่าเพราะฉะนั้นต้องหัดมองจุดดีอันนี้ต้องหัดจริงๆนะ
ค่ะ
หัดมองจุดดีเขาหัดมองจุดดีเขา แล้วก็ต้องคิดดีไว้ในฐานะที่ว่าเออเราควรจะทำยังไงเพื่อประโยชน์ เพ่งนึกถึงประโยชน์ไว้อะไรไว้
ค่ะ
เดี๋ยวมันจะค่อยๆเป็นไปเอง
ค่ะ
อืม
นี่แหละค่ะ
คน เขาทำงานด้านสิ่งแวดล้อม
ใช่ใช่
ทีนี้คนที่เขาอยู่ด้วยเนี่ยจะเป็นระดับผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการ
อืม
เพราะฉะนั้นพวกนี้ตัวตนอัตตาอีโก้เยอะมากมากเลย
ก็ไม่เป็นไร เราก็ถือว่าเขา
ผมอยากจะเล่าให้ฟัง
เขาคงไม่ได้ยินได้ฟังธรรม เขาก็เลยเป็นแบบนั้น
อืม
แต่เราได้ยินได้ฟังแล้วเนี่ยเราจะเผื่อแผ่ยังไง
อันนี้
อืม
เราจะใส่ใจยังไงให้เขาเกิด
ใช่
รู้สึกดีกับเรา
นี่แหละคือสิ่งที่แบบ
มีอย่างหนึ่งไงใหม่ๆก็เมตตาทางกายก่อนยิ้มให้เขาก่อน <laughs> อย่างเงี้ยนะ
ส่วนใหญ่หนูจะเลิกเลือกใช้วิธีนี้ค่ะเพราะว่า
เออยิ้มก่อนอ่าแล้วก็ว่ากันไปพูดยังไงบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น นะ
อันสำคัญเลย
ดูประโยชน์ดูการดูสมควร ถ้าเป็นผู้ใหญ่กว่าอย่าไปสอนถาม
อืม
ใช้ถามเลย
ใช้ถามเอาเอ๊ะอย่างนี้จะเป็นไงคะอย่างเงี้ยอย่าไปแนะนำน่าจะอย่างนี้นะคะอย่างเงี้ยสู่รู้
สอนถาม
<laughs> ก็จะพูดอย่างนี้
อ๋อเขาเรื่องนี้
เพราะเพราะอาจารย์คือด้วย
ไม่เคยเล่า
มันมันจะเป็นอย่างนี้อะโยมคือถ้าคนรู้จักกิเลสตัวเองนะมันจะรู้เลยว่าถ้าเราพูดปุ๊บปุ๊บมันจะเกิดอะไร
ด้วย ใช่
เออเพราะกิเลสของเราเขาก็มี
จริงค่ะอาจารย์
อ่าใช่
หนูสังเกตแล้วว่าการประชุมหลายๆครั้งเนี่ยเหมือนอย่างเมื่อวานการประชุมเมื่อวานก็เหมือนกัน ในระดับผู้ชำนาญการที่นำเสนออะไรเงี้ยกับประธานที่พิจารณา คือที่หนูช้าเมื่อวานก็เกิดจากเหตุเนี่ยเขาก็ ก็ไม่ยอมลงให้กันเหมือนกันนั่นแหละค่ะ
ระหว่างประธานกับ
ก็ใช้กับผู้ชำนาญการอะไรเงี้ยทำให้เราแบบโอ้เห็นละ
ผู้โดยสารแหย่ไปด้วยอืม
เห็นแล้วว่าอ๋อการที่เราแบบไม่ มันมียกอัตราตัวเองอย่าง
อืมมีนะในในโลกในโลกนั้นเป็นงั้นจริง
ใช่เราจะได้เห็นไงว่า ก็มองไปเลยว่าเราก็เคยเป็นอย่างนี้มา
<laughs> ใช่
<laughs> เออ
เมื่อก่อนหนูไม่ยอมลงด้วยเหมือนกันนะ
แต่เราเราต้องบอกเอออันนี้คือเยี่ยงนะ อย่าเป็นเยี่ยงนี้
เดี๋ยวอย่าง เดี๋ยวเรื่องนี้
เออแล้วเราจะทำยังไงก็ต้องไม่ทำอย่างนี้
อ๋อ
ต้องมาโยนิโสอย่างนี้ ไม่ต้องไม่ไม่คิดอย่างนี้ มันเกิดจากตัวตนมันใหญ่แต่ต้องการให้เขาเห็นตามความเห็นของเราอย่างนั้นอย่างนี้ไม่อยู่บนเหตุผลหรอก
หนูก็เลยมองเหมือนที่อาจารย์พูดว่าทุกอย่างมันมีแค่รูปกับนามแล้ว <laughs> พอหนูก็เห็นว่าอ้าวโอเคก็ถ้าพิจารณาแค่รูปแค่นามก็ก็เขาก็ดูแค่รูปแค่นามดูซิว่าเขาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยดูหนูก็ดูแค่นาม
เอางั้นเลยเหรอ
แค่ดูเป็นประสบการณ์ไว้อ๋อพอเขาคิดอย่างนี้จึงเกิดอย่างนี้
เมื่อวาน ดูไปว่าอ๋อ
แล้วเราล่ะถ้าจะวางใจยังไงแล้วเราต้องไปอยู่เขาเราต้องวางตัวยังไง ไม่ใช่ไปไปทำขึ้นนะ
ค่ะ
เราต้องรักษาใจเป็นกุศลพอสมควรมุกลักษณะที่เรามองเหมือนเรื่องวิบากเรื่องสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าแหละ แล้วเราก็พยายามอยู่ในฐานะที่ว่าเออมีไมตรี พูดในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ และไม่เกิดโทษกับตนกับคนอื่น แล้วก็ดูเวลาดูความสมควร ตรงนี้สำคัญอยู่ วิธีการพูดมันต้องพูดง่ายๆนะ หัดคิดก่อนพูด ถ้าไม่คิดแล้วพูดอย่าเพิ่ง <laughs>
ใช่ครับ อืม อืมเหมือนเดี๋ยว
หัดทบทวนก่อนกรองก่อน
เดี๋ยวใจไปไว้ที่
บางทีเราอยากจะสวนนะแต่อย่าเพิ่ง ตรองก่อน ตรองก่อนควรไหมได้เวลาไหมสมควรไหมบางทีมันต้องรู้จักสติตรงนี้นะ
อืม
แต่บางอย่างเนี่ยอาตมาเคยพลาดจากการที่เราเห็นข้อพลาดของเราเนี่ยเราพูดปุ๊บคำพูดเราเป็นนายแล้ว เราไม่น่าเลยไม่น่าเลยเนี่ยต่อไปเราจะระวังขึ้น
อืม อืม
มันต้องเห็นโทษกับโอ้เราพูดไปแล้วเกิดความเสียหายยังไง
อืม
ตัวเองไม่ดียังไงใส่ใจยังไงเนี่ยต่อไปเราจะเข็ด
อืม
พอเข็ดปุ๊บไอ้ความรู้สึกเนี้ยพอจะพูดอีกเอ้ยเดี๋ยวเหตุการณ์ซ้ำรอยอีกแล้ว <laughs> อ่าเราก็จะวางใจใหม่คือต้องเห็นโทษ แล้วก็ทำประโยชน์ใหม่เห็นประโยชน์ใหม่
อืม
ตรงเนี้ยมันจะทำให้เราตระหนักเรื่องพวกนี้มากขึ้น เพราะเราเคยเห็นโทษมาแล้วว่าพูดไปแล้วมันเสียหายยังไง อย่างน้อยคือตัวเองก็เสียใจ
อืม
อ่า
ก็เกิดทุกข์กับเรา
อืม
ใช่ทุกข์กับเรา
ครับครับ
ต่อไปเราก็จะระวังขึ้นเออมันเกิดจากการไม่ไม่ใคร่ควร แล้วนึกจะอะไรจะพูดก็พูด ไม่มีความเมตตาที่จะพูด ไม่รู้จักการที่จะพูดเนี่ยมันเนี่ยห้าอย่างนะโยมไปใช้เถอะ
อืม
ดีแล้วค่ะดี
อ่า
พอดีเลยค่ะ
สำคัญสำคัญ จุดเนี้ยสำคัญ
วันนี้พระอาจารย์เลิกเร็วเหรอครับ
หืม
วันนี้พระอาจารย์เลิกเร็ว
ที่ไหน
วันนี้ฮะ
เร็วเหรอ
ครับ
อุ้ยหลายชั่วโมงแล้วนะเนี่ย
ฮะ
จะต้องไปกี่โมงอะ
ไม่มี <laughs> ไม่มีฮะเออพระ
ไม่มี limit เหรอ ให้ตมาพักผมเก็บเก็บของ
พระอาจารย์จะเก็บของอ๋อใช่พระอาจารย์เก็บของไงไอ้ผมก็นึก
ไปน่าจะเก็บของ
เดี๋ยวต้องไปเตรียมตัว
ว่าต้องมีต้องมีเหตุต้องมีเหตุเออต้องมีเหตุ
มีอะไรอย่างที่ไปทำถ้าคุยอะห้าทุ่มก็ไม่เลิก
ถ้าจะเลยไป
โอ้วันนี้มีเหตุมีเหตุ
ห้าทุ่มก็ไม่เลิกเอาไปศึกษาเฉพาะหน้าบ้าง ที่พูดพูดไปเนี่ยเอาไปใช้เลย
อ่ะทีนี้
ถ้าพูดอย่างเงี้ยไปกินอากาศไปเรื่อยแหละ
ทีนี้อ่า อ่านิดนิดนึงฮะอาจจะไม่ได้เรื่องทำและเรื่องเรื่องการปฏิบัตินี่แหละแล้ว แล้วอย่างเช่นถ้าถ้าเรามาอย่างนี้แล้วนะครับ
อืม
อย่างของมูลนิธิแนบที่พุทธมณฑลสายห้าเนี่ยเรา เราไม่จำเป็นต้องไปไหมฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะ
ก็ ถ้ามีคนแนะนำโยม
ผมเรียนตรงๆนะผมกลัวมันจะ
ถ้ามีคนแนะนำโยมมีคนมีคนติดตามโยมอ่ะมีปัญหาหรอก
ไม่
แต่ทำมันว่าใครอ่ะ
แนะนำติดอ่ะ
แต่มาแต่มาเจออยู่องค์หนึ่งคืออาจารย์สมหมายแต่จริงๆท่านไม่ค่อยมีเวลาท่านจะสอบรวม สี่สิบสี่สิบอย่างเงี้ยรวมมา
โอ้โห
อ๋อ
ท่านก็เลยแต่มาคิดว่ามันไม่ลงรายละเอียดแต่ว่าท่านได้แค่นั้นเพราะว่าทำกำลังท่านน้อย
ได้นิดเดียว
กำลังไม่พอแล้ว
แล้วใครจะมานั่งสอบวันนี้สามห้าเจ็ดเก้าสิบสิบเอ็ดไม่มีของท่านเยอะไงเพราะว่าท่านมีคอร์สด้วย
อ๋อได้ไป
คอร์สประจำเดือนก็จะมีคนมาเข้าสิบคนยี่สิบคน และคอร์สคนที่อยู่ อยู่มาแล้ว ที่ไม่ได้เข้าคอร์สก็มีอีก
อืม
มันจะเยอะไงพอเยอะปุ๊บท่านไม่สามารถจะคุยทีละสามคนห้าคนเจ็ดคนที่บุ
อันนี้หมายถึงที่ไหนฮะเนี่ย
ที่
ที่แนบ
อ๋อที่มูลที่แนบอ๋อ
มูลนิธิที่แรก
อืมแต่ถ้าโยมคิดว่า
ผมก็เคยเข้าปฏิบัติที่นั่นนะ
คิดว่าถ้าเป็นแล้วก็ไม่เป็นไร
แต่หนูยังไม่เป็น
แต่ส่วนใหญ่นะคนที่ที่ที่เข้าที่นู่นปุ๊บ เขาจะมาที่นี่เพราะที่นู่นเรือมันติดกัน
อ๋อ
ได้ยินเสียงกันน่ะไม่ว่าจะเป็นถ่ายหนักถ่าย
อ๋อเหรอ
วิเวก
เบาบางทีก็ได้ยิน <laughs>
อ๋อ
พูดกันคุยกันเจอหน้ากันก็ชะโงกคุยกันได้สำรวมยาก
อ๋อ อ๋อได้เลยโอ
วิเวก้ก็ไม่มี
เป็นอย่างนั้นอืม
ก็ถ้ามีเวลา
อ๋อพระอาจารย์สมหมาย
แต่ว่าที่ว่าถ้าถ้าคิดว่าที่เนี่ยแต่ว่าคิดว่าเหมาะแล้วนะแต่ไม่ได้โฆษณานะแต่ว่าลองลองดูเทียบเคียงดูได้
ครับ
ถ้าโยมลองไปแล้วแล้วอยู่ที่นี่ปุ๊บโยมก็จะรู้แล้วว่า มันที่ไหนมันสะดวกกว่า
อืม
อาจารย์อาจารย์อธิบายได้ชัดเจน
โอ้
<laughs> ได้ชัดเจนตรงกับสิ่งที่แบบเราอันนี้มากกว่า
ใช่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 เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้ามีโอกาส
เดี๋ยวเราเราจะ เขาเรียกอะไรนะเราอาจจะงงเอง
จะมีเวลา ใช่
พระอาจารย์ท่านสอนถูกแล้วว่าเรา
ใช่
เราเอาไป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 งงซะเอง
แล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่ง
จะยุ่งกันไปใหญ่
ก็
อืม
เดี๋ยวนี้มันมีหลายช่องทางที่เป็น
อืม
อ่า
โยมเกาะในกลุ่มนี้ไว้เนี่ยเกาะในกลุ่มของเครือข่ายพุทธบริษัทรักษาธรรมวินัยไว้มันจะมีไม่กี่วัดหรอกที่ที่แสดงธรรมตามธรรมตามวินัยตามพระสูตรตามไม่ใช่อัตโนมัติ อายกตัวอย่างของอาจารย์สุพลสุจินโน
ค่ะ
โพธานพระนั่นแหละ
อืม
แล้วก็อาจารย์นพพรวัดตาดอนตาลไฮ แล้วก็ ที่อุบล
อ๋อ
อ๋อครับ
แล้วก็เนี่ย วัดเขาสนามชัย
ค่ะ
พุทธเมตตาทับใต้
อาจารย์ต่อ
อ่าและอาจารย์นั่นแหละไม่กี่ที่หรอก
อันนี้
เกาะเกาะนี้ไว้
ก่อนก่อนอันนี้ไปดู
อ๋อเกาะนี้ไว้ดีกว่าดีกว่า
<laughs> เกาะเกาะนี้ไว้
อืมอืม
ยังไงก็ถ้า
เพราะอะไรไหมใน YouTube มีเยอะใช่ในกลุ่มเนี้ยเฉพาะนี่นะ มีกลุ่มคุณโยมไปหาฟังเพิ่มไปหาฟังต่อไม่ต้องเอาไลฟ์สดอย่างเดียวเพราะไลฟ์สดท่านก็มีเฉพาะเวลาเช้า
ใช่ครับใช่ อ๋อ
มันมีหลายช่อง
อาจารย์พูดตรงนี้ได้เลยนึกออกแล้วพระอาจารย์มีทำ YouTube เอาไว้เป็นเป็นชุดชุดชุด
ชุดๆไปแล้วของวัดเขาสนามชัยก็ทำไปเยอะแล้ว
ของพระใช่ฮะของ
คือของพระอาจารย์
ใช่
พระอาจารย์เองนะฮะ
ให้ก็ทำไปเยอะแล้วของอาจารย์ต่อก็ทำไปเยอะแล้วมีทั้งอภิธรรมนนไปเรียนในในนั้นก็ได้
ทีนี้
ท่านเรียนหลักสูตรเจ็ดเดือนของอาจารย์ต่อ
พระอาจารย์ครับ
โยมไปฟังจากท่านก็ได้
อะ พระอาจารย์ต่อเนี่ยฮะ
ใช่ทำมันอยู่ใน
อ๋อทำ
ไม่ใช่ของอาจารย์สุพล
YouTube เลยพุทธเมตตาทับใต้
ไม่ใช่ของพระอาจารย์สุอ๋อเหรอฮะ
อาจารย์สุพลก็มีเจ็ดเดือนเหมือนกันโยมก็ฟังอาจารย์สุพลได้ฟังใครเข้าใจก็เอานั้นแหละ
มีมีมี
หนูหนูเรียนของอาจารย์สุพล
แต่ต้องมีหนังสือมาช่วยประกอบ
ของพระอาจารย์เนี่ยพระอาจารย์หนีไหมฮะที่เป็นชุดหนึ่งชุดสองชุดสามเนี่ยคือเรียงเรียงให้ดูให้ดูใน YouTube ของพระอาจารย์เองคือชุดหนึ่งชุดสอง
ของอาจารย์ต่อก็จะขึ้นกระดาน
ไม่ของพระอาจารย์ครับของพระอาจารย์
ไม่ใช่ของพระอาจารย์
ของอาตมาไม่มีอภิธรรมไม่ได้สอน
มิไม่ได้ฮะเอานี่เลยครับอริยบทเลยครับ
ไม่ไม่ใช่หมายถึงที่
มี
ของพระใช่ฮะทีนี้พระอาจารย์เนี่ย
ก็เนี่ยบรรยายอย่างนี้แหละ
พระอาจารย์มีชุดหนึ่งชุดสองชุดสามใน playlist
จะมีจะมี playlist คือตอน
ใช่ ตอนหนึ่งตอน
ตอนหนึ่งก็คือห้าสิบตอน
ครับผม
เออชุดสองก็คือ ห้าสิบถึงร้อย
อ่า
ถ้าชุดสามก็ร้อยขึ้นไปถึงร้อยห้าสิบนี่ยังไม่ถึง
อันนี้ผมก็ดูหนึ่งสองสามไล่อย่างนี้
ก็ไล่ไป
อ๋อควรจะควรจะดูอย่างนี้แหละไล่ไล่จากหนึ่งสอง
ไล่ไป ไล่ไปเพราะว่ามันทีพูดไปพูดมาซ้ำไปซ้ำมาบ้าง วนไปวนมาบ้างคนก็ยังไม่เข้าใจ <laughs>
ก็ดูจาก YouTube
ยูมันของอาตมามันจะมีอย่างนี้คืออาตมาจะดูก่อนพูดเรื่องอะไร อะไรประเด็นประเด็นก็คือขึ้นเป็นหัวข้อไว้
อ่า
ไม่ใช่สุ่มโยมจะสุ่มดูอาจารย์พูดอะไรไม่รู้ไม่ใช่
วันนี้
โยมจะเห็นหัวข้อเลย
วันนี้สงสัยจะไม่ได้เรื่อง <laughs> ผมถามอะไร
โยมจะเห็นหัวข้อเลยว่าอาตมาขึ้นเรื่องอะไรไว้
อ๋อครับครับใช่
โยมก็จะไปดูตรงนั้นได้
อ๋อ
เออ
แต่บางคนเขาพูดอะไรมาวันนี้ต้องไปดูเอ๊ะอาจารย์ฟังเรื่องอะไรไม่ได้เราจะไม่พูดอย่างนั้น
อืม
อย่างของอาจารย์แนบอาตมาก็จะ ฟังอย่างวิสุทธิเจ็ดเนี่ยโยมไปฟังดูสิแล้วก็อาตมาจะขึ้นหัวข้อไว้ท่านพูดเรื่องอะไร
อืม
อ่า
สรุปคือประเด็นคือเรื่องอะไร
อ๋อ
เราจะขึ้นเป็นข้อไว้แต่ที่ที่อื่นเขาจะไม่ขึ้นไงฟังไปตอนหนึ่งตอนสองแต่ไม่รู้ว่าสวดสอนอะไรกันก่อน
พระอาจารย์ทำนี่เอง
ใช่
แต่เราจะเห็นหัวข้อเลยอาตมาจะมีหัวข้อขึ้นเลย
อืมเห็นแล้วครับผม
อาจารย์แนบเหมือนกันอาจารย์ปณีก็เหมือนกันจะขึ้นหัวข้อไว้เลยเรื่องอะไรโยมจะรู้ว่าอ๋อพูดเรื่องนี้
อืมอ่า
เป็นหลัก
ก็มีของอาจารย์ชัยวัฒน์ก็เป็นการ
เป็นหลักเป็นหลัก
อาจารย์ชัยวัฒน์ก็มีมันจะมีทั้งอาจารย์ชัยวัฒน์อาจารย์แนบอาจารย์ปณีและอาตมาแต่นี่กำลังจะขึ้นของอาจารย์สมบูรณ์ซึ่งเป็นเรื่องของปริยัติของการปฏิบัติ
อ่า อ๋อ
ท่านจะอธิบายอรรถกถาเป็นไงฎีกาเป็นไงที่พูดเรื่องสติปัฏฐานในหมวดอิริยาบถนี่แหละ
อืม
ก็ตาม
จะ
แต่ช่วง
ตาม
มาขึ้น
นี้คุยกับท่านยากแล้วว่าท่านติดเยอะ
ก็ไม่เป็นไร
ก็เลยเดี๋ยวมีโอกาสก็มาใหม่ <laughs> เมื่อ
เอาเอาพระเล็กๆอาตมาก็ได้พระพระอาจารย์ใหญ่ก็ต้อง
อืม โอ้
โอ้ยนี่ไม่เล็กแล้วค่ะอาจารย์
ฮะ อาจารย์มาใกล้ๆกันเลยเหรอ
ฮะ
ไอ้
พระอาจารย์มาพระอาจารย์พระอาจารย์มาก่อนหมายถึงว่า
อาตมานี่อยู่มาก่อนแต่ท่านก็ตามมาแต่ท่านบวชก่อนอาตมา
อ๋อ
อ่าแต่หนูฟัง
ของพระอาจารย์ท่านบวชปี สี่สิบหรือเท่าไหร่นี่แหละแต่ว่ามากกว่าประมาณสิบพรรษา
อ๋อสี่
อาตมา สิบ
สี่สิบ
สิบ
สิบ
อ๋อสิบ
ของอาตมาสิบเจ็ดท่านยี่สิบเจ็ด
อ๋อ
แต่อาตมามาที่นี่มาก่อน
ตั้งนานแล้วนะที่บอกว่าอยู่ตั้งสิบสองปีกว่าจะได้
นาน เป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นเขาเรียกอะไรลูกหม้อลูกหม้อ
โอ้โหครับ
ถ้าในคลิปของท่านอาจารย์ปานีก็จะได้ยินเสียงพระอาจารย์
ใช่ใช่
ใครนะ
อาจารย์
เห็นเห็นถ้าคลิปเก่าๆจะเห็น
ได้ยินเสียง
มีมีมันมีตั้งแต่ตอนที่หนึ่งที่คุยใหม่ๆตรงนี้แหละ
เห็นเห็น พระอาจารย์ใส่เสื้อขาว
ค่ะ
แต่อาตมาไม่กล้าออกสื่อแรกๆไง
ๆอืม
แต่บอกอาจารย์โยมเขาบอกอาจารย์ทำเถอะบางทีฟังอาจารย์ปณีอาจารย์แน่บางทีมันเหมือนกับมันยังยังเป็นแบบ คือท่านท่านไม่อธิบายอะไรอะไรเยอะไงแต่ท่านก็มีแนวทางอยู่
อืมครับ ครับครับ
แต่อาตมามาขยายให้อะไรให้อย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่ครับผมถึงงงฮะครั้งแรกๆเลยผมงงว่าพระอาจารย์เก่งกับพระอาจารย์มหาวรบอะคนละคนละองค์กัน
อืม อืม อืม
อืม
จริงคือองค์เดียวกัน
<laughs>
<laughs> ผม
อ่า
อันนี้ไม่งงแล้ว
อ่า
อ๋อให้ดูอย่างนั้นอ๋อครับครับ
เจนพร
เคลียร์
อ่ะไป
ครับ
จะได้นี่กลับลาอีกรอบหนึง
<laughs> หลายลาแล้ว
ลาหลายหลายทางมีกลับลาเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไป
ไม่ไม่ไม่ขึ้นลา
อืม สาธุถ้ามีโอกาสเดินลงมาใหม่
อ่านี่แหละตามใจไว้แล้วก็ไปหัดเนี่ยอาศัยกุศลที่เราฟังไว้นั่นแหละ
ได้ค่ะ
เราก็ไปประพฤติ
กลับลาหลายรอบ